ผู้บริหารสาวใหญ่ชื่อดังยอมเป็นทาสหมา แอบใคร่เด็กออฟ สวัสดีค่ะแจ็คเกอรีนนะคะข่าววันนี้บอกเลยว่าแซ่บสะเทือนวงการสุดๆ ค่ะคุณผู้ชม เพราะ ซี อี โอ สาวรุ่นใหญ่อย่างโรมี่แมทธิสแอบมีความสัมพันธ์แบบลับๆ สุดซาบซ่านกับเด็กฝึกงาน type ลูกหมา ว้ายตายแล้ว และก็ไม่ได้มีแค่ครั้งเดียวนะคะคุณผู้ชม แอบกินกันไปเรื่อยๆ แหล่งข่าวบอกว่าทั้งคู่เนี่ยชอบนัดเจอกันในโรงแรม และหลังๆ ออฟฟิศก็ไม่เว้นแล้วล่ะค่ะ น่าจะเสร็จสมต้อนรับต้นปีไปเลยทีเดียวนะคะ บ้านชีจะแตกหรือเตียงจะหักไหม ต้องติดตามความเสียวขั้นสุดไปถึงจุดซ่อนเร้น ไปกับนักแสดงดาวยั่วตัวแม่อย่าง NicoleKidman ในหนัง erotic thriller จากค่ายหนังคุณภาพ เอ ทเวนตี้โฟร์ และ M Studio BabyGirl วันนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ รักกันไว้เราคนไทยด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ